สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาชมคลิปนี้อยู่ ผมเบียร์ใจดี สปปลาว ขอ เป็นตัวแทนพี่น้องชาวลาว ขอน้อมถวายอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย ขอน้อม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุด มิได้ ผมเบียร์ใจดี ขอสถิต ในดวงใจ ตราบนิรันดร ก็วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ต้องบอกว่า สะเทือนทั้งแผ่นดินไทย เสียใจ ทั้งแผ่นดินไทยนะครับ พี่น้องชาวไทย ก็คงไม่อยากให้ถึง วันนี้นะครับ พี่น้องชาวไทยก็คงไม่อยากให้ถึง วัน ที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมนะครับแต่ก็มาถึงนะครับ ผม เมื่อคืนนี้นะครับ วันที่หนึ่ง ห้าสิบแปดนาที ผมเลื่อนไป ดูข่าวเจอข่าว เห็นข่าวนะครับ ก็ แบบว่านอนไม่ค่อยหลับเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับนอนไม่ค่อยหลับก็ ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยเสียใจมากและก็ผม เสียใจไม่น้อยกว่าพี่น้องคนไทยครับ ผมก็ ขอน้อมถวาย อาลัยนะสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปี หลวงนะครับ เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับทุกคนครับ ผมขอน้อมนะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้นะครับผมขอ เป็นตัวแทนพี่น้อง คนลาวชาวลาว นะครับ สถิตอยู่ในดวงใจตราบนิรันดร ครับทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนเสียใจสุดๆ แล้วก็เป็นวันที่พี่น้องชาวไทยทุกคนหลั่งน้ำตาเสียใจนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนลาวนะครับ เป็นคนลาว แต่ผมก็รักประเทศไทย รักในหลวงไทยมากที่สุด หาที่สุดนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมขอน้อมถวายครับนะครับ พี่น้องคนไทยเสียใจมาก ผมก็เสียใจมากไม่น้อยกว่าพี่น้องคนไทยครับ ขอบคุณครับ